ถ้าจะร่วมรัฐบาลห้ามแก้ไขม.112 อย่างนี้ก้าวไกลก็ไม่เข้าร่วมด้วยเช่นเดียวกัน
งานการเมืองแบบสู้ไปหมอบไปแบบนี้เอาไม่เอา
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา
จากนี้เป็นต้นไปจะไม่มีการเกณฑ์ทหารอีกแล้วที่ผ่านไปคือปีสุดท้าย
ครับ ก็เรื่องเกณฑ์ทหารเป็นเรื่องสมัครใจนี้พอเข้าใจได้นะอันนี้ทำไม่ยาก
ถูกไอ้นั่นง่ายไอ้นั่นมันอยู่ในแผนของกองทัพสำนักแผนและนโยบายเนี่ยเขาเขียนแผนนั้นหมดแล้วคิดมาตั้งหลายปีแล้วไม่เคยสำเร็จครับคุณพิธาเอ้ยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
หมดไหม
การป้องกันประเทศเป็นหน้าที่พลเมืองของคนไทยทุกคนชายไทยทุกคนมีหน้าที่รับราชการ นี่ต้องไปแสดงตน18 ปีปึ้งมีสภาพเป็นทหารกองเกินหมดทุกคน
ครับ
21 ปีจะถูกมาตรวจจับใบดำใบแดงจับใบแดงก็เพื่อนโหกันละ เพราะลดตัวเองเป็นหนึ่งนะครับที่เหลือก็ใครไปศึกษาวิชาทหารได้รับการยกเว้น นี่รัฐธรรมไปแก้หมวดนี้หมวดหนึ่ง
ต้องแก้ถ้าแก้ได้แก้รัฐธรรมนูญก่อนนะ
ที่เป็นต้นไปจะไม่มีการเกณฑ์ทหารอีกแล้วที่ผ่านไปคือปีสุดท้าย
ครับ
ไปโดนเขาลอกอีกแล้วน้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชรต้องมาสอกกา น้ำตาเล็ดนึกว่าเข็ด ก็ยัง ไปโดนเขาลอกอีกซ้ำน้องไม่จำไว้มั่ง อย่าไปหลงเพลินกับเงินทั้งพี่คนรักจริงกลับชิงชังต้องมานั่งช้ำใจ ติว่าพี่จนเจ้าจอนี้แล้วเศรษฐี
ถ้าจะร่วมรัฐบาลห้ามแก้ไขม .112 อย่างนี้ก้าวไกลก็ไม่เข้าร่วมด้วยเช่นเดียวกัน
เป็นไง เขาลอกเขาชม จนสมไทย
ถ้าจะร่วมรัฐบาล ห้ามแก้ไขม.112 อย่างนี้ก้าวไกลก็ไม่เข้าร่วมด้วยเช่นเดียวกัน
เขาลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัย
ถ้าจะร่วมรัฐบาล ห้ามแก้ไขม.112
จะเอยมันสะใจ
อย่างนี้ก้าวไกลก็ไม่เข้าร่วมด้วยเช่นเดียวกัน
ไหมน้อ
ถ้าจะร่วมรัฐบาลห้ามแก้ไขม.112 อย่างนี้ก้าวไกลก็ไม่เข้าร่วมด้วยเช่นเดียวิกัน
กลับมาสิเถ ดคนดี มารักพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเด่นเขาเวนรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อและพี่จะขอรักเอง ติว่าพี่จนเจ้าจอนี้ แล้วเศรษฐี เป็นไง เขาลอกเขาชมจนสมหรือไทยเขาลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยจะเอยมันสาดใจ ไม่น้องกลับมาสิเธอคน ดี มารักพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเด่นเขาเวนรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อและพี่จะขอรักเอง